ค่ะสวัสดีค่ะ หลวงปู่ฤาษีเห็นปะเนี่ยหลวงปู่ฤาษีคนที่เรียนไอเรียนพวกโหราศาสตร์อะไรเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องบูชาหลวงปู่ฤาษีนี่ทำจากไม้พยุงเลยนะเนี่ยเราไปเช่าจากเพชรบุรีมาเนี่ย ทายดวงของคนเกิดคนเกิดปีขาลปีขาลนะปีเสือมันจะมีเสือหลายอย่างคนเกิดปีขาลจะมีเสือลักษณะเสือหลายๆอย่างนะเสือเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะอธิบายนะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายของของคนเกิดแต่ละวันนะแต่ละวันแล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยแต่ละปีบางครั้งเราเรานี่ตำราเขาว่ามาอย่างนี้นะเราไม่รู้นะลองแต่ละวันเนี่ยมันตรงมากน้อยแค่ไหนบางครั้งเนี่ยดูแต่วันอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องเอาวันเอาเดือนเอาปีมาบวกรวมๆกันแล้วดูว่ามันจะดีไม่ดีอยู่ตรงนั้นเหมือนก็ทายรวมๆเมื่อวันเนี่ยลักษณะวันก็ทายมาอย่างนี้นะเดือนมันจะต้องเกิดเดือนนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะแล้วคนเกิดที่วันนี้เดือนนี้มันก็จะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวงั้นเราลองมาดูกันว่ามันตรงไหมตรงไหมนะนี่ตำราโบราณเขาว่ามานี่ของแท้จากโบราณเลยนี่คือตำราโบราณเนี่ยเชื่อถือได้เพราะว่าสมัยก่อนโหรโบราณเรายังเรายังคิดเลยนะเอ๊ะทำไมโหรโบราณเขาเก่งจังเลยอะเขาดูได้ยังไงเขาดูว่ามาตั้งดวงเดือนวันเดือนปีมาดูดวงคนเนี่ยเกิดมาลักษณะนี้มันจะเป็นอย่างแล้วมันตรงอะ ตรงลักษณะนิสัยไม่รู้ก็ทำสถิติหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะโหรไทยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเขาบอกคนเปิดปีขาลเนี่ยปีเสือเนี่ยเป็นลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าไงเป็นผีเสื้อผู้หญิงธาตุไม้ผีเสื้อผู้หญิงธาตุไม้มิ่งขวัญของของคนปีขาลคืออยู่ในต้นขนุนแล้วก็ต้นลังต้นลังเขาบอกว่าคนเกิดปีขาลเนี่ยจะให้ดีถ้ามีในบ้านมีปลูกบ้านเนี่ยมีต้นขนุนต้นลังให้หาทรายไปถมที่บนไอ้โคนต้นน่ะต้นขนุนต้นลังมันจะเสริมดวงให้ เสริมดวงให้ให้ดีขึ้นให้มีความทำมาหากินเจริญก้าวหน้าก็ลองดูนะลองดูว่ามันจริงไหมลองทำดูนะของของคนเกิดปีขาลปีขาลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าชายถ้าเกิดเป็นชายมักจะมีคู่หลายคนคนเกิดปีขาลเป็นชายถ้าเป็นชายมีคู่หลายคนแต่ถ้าเป็นผู้หญิงมักอภัพคู่ แล้วเขาบอกว่า คนลักษณะนิสัยของคนปีขาลคือเป็นคนที่มีศีลธรรมนะจิตใจดีชอบเครื่องรางของขลังเจ้าเสน่ห์รักง่าย รักง่ายนะคนเกิดกลางวันเนี่ยจะสุขสบายคนเกิดกลางวันเนี่ยของคนปีขาลเกิดกลางวันเนี่ยจะสุขสบายแต่เกิดกลางคืนเนี่ยจะยุ่งยากลำบากใจหาเลี้ยงตนลำบากเหนื่อยกายแต่ว่าสบายใจคนเกิดวันอาทิตย์ปีขาลปีเสือนะปีเสือเขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ปีขาลเนี่ยเขาบอกเสืออยู่ถ้ำเขาบอกเกียจค้านหากินไม่พอเลี้ยงตัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอ่ะว่ามันอย่างนี้ตำราว่ามานะเราไม่ได้ว่านะเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาบอกเสือติดจันทร์จะมีความหมายถึงว่าอะไรมักมีเรื่องเดือดร้อนมีเรื่องเดือดร้อนยุ่งยากลำบากใจอยู่เสมอเสมอคนคนเกิดวันจันทร์นะส่วนคนเกิดวันอังคารเขาบอกว่าเสือกินคนเสือกินคนคือเป็นคนที่เจ้าอารมณ์โทสะร้ายโมโหร้ายอ่ะคนวันอังคารส่วนใหญ่คนวันอังคารไม่เฉพาะปีนี้หรอกหลายๆปีมันหลายๆ หลายๆนักษัตรเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันเพราะว่าวันอังคารเนี่ยมันจะเป็นอะไรมาลักษณะคนวันอังคารคือ โมโหร้ายเจ้าอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่ายหายเร็วก็แล้วแต่นะว่ามันจะเป็นลักษณะของแต่ละปีว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า โกรธง่ายหายเร็วเจ้าอารมณ์กล้าได้กล้าเสียกล้าไม่กลัวใครคือวันอังคารเนี่ยในวันทั้งห้าวันอะ อาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยวันอังคารเนี่ยจะเป็นวันที่ค่อนข้างจะแรงกว่าเพื่อนนะมันเหมือนกับวันแข็งแล้วก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์วันอังคารโมโหร้ายเจ้าอารมณ์ไม่ยอมคนนะกล้าได้กล้าเสียกลัวมากเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะนะส่วนคนเกิดวันเดี๋ยวกันนะคนเกิดวันพุธเนี่ยเขาบอกว่าเสือจำศีลใจบุญใจบุญสุนทานอบอ้อมอาเรียบเอื้ออบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคนเกิดวันพุธนะส่วนคนเกิดวันพฤหัสเขาบอกเสือฤาษีเลี้ยงใจบุญบุญอารมณ์เย็นคนเกิดวันศุกร์เขาบอกว่าเสือตกเหวตายเสือตกเหวตายมักชอบอาสาเจ้านายชอบอาสาเจ้านาย ลำบากกายปีขานเกิดวันเสาร์เนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเสือเทวดารักษา แค่ฟังชื่อก็ดูดีแล้วคือมีอำนาจวาสนาดีมีเกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคนเกิด จะมีอีกอย่างหนึ่งของคนเกิด ของอันนี้เราจะมาทายของของคนเกิดแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่คือวันผ่านไปแล้วเราจะมาดูว่าของคนเกิดแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นลักษณะของดีจะดีร้ายยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเขาบอกว่า คนเกิดเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเสือดาวธาตุไม้แห้งรักษาคำพูดรักชื่อเสียงกิตยศ เออนะตรงนี้เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเป็นเป็นเดือนไทยนะเราไม่ได้เดือนสากลเพราะว่าปกติแล้วเดือนสากลเขาจะนับมกราเป็นเดือนหนึ่งแต่ว่าของเราไม่ใช่นะของเดือนไทยการที่จะดูดวงเนี่ย ดวงไทยจะต้องใช้เดือนธันวาเป็นเดือนหนึ่งบางครั้งเดือนธันวาจะได้ทั้งเดือนเดือนหนึ่งเดือนสองนะเพราะว่าเราจะต้องเปิดปฏิทินเนี่ยดูว่าของแต่ละปีเนี่ยมันไม่ตรงกันมันไม่เหมือนกันนะนี่คือปฏิทินร้อยร้อยหกสิบปีเห็นไหมมันมีทั้งปฏิทินเนี้ยมันเป็นของของ ปีเอยของฝรั่งของของจีนของไทยแต่ว่าดวงจีนเขาก็จะใช้ปฏิทินตรงนี้เป็นของของจีนนะดูแต่ของเราเราเป็นคนไทยเราก็จะใช้ของของไทยดูนะเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันอะของคนจีนนะเวลาท้อง อายุเนี่ยเขาจะนับอยู่ในท้องเนี่ยหนึ่งปีนะอยู่ในท้องเก้าเดือนเขานับหนึ่งปีนะ เขาจะนับอายุว่านับในท้องรวมไปด้วยแต่ว่าของคนไทยเราไม่เราออกมาเราก็จะนับหนึ่งตั้งแต่ลืมตาดูโลกมานั่นก็คือหนึ่งนับหนึ่งเกิดเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเขาบอกว่าชีวิตจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนนะคนเกิดคนเกิดเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดคือว่าเสือดาวธาตุเขาบอกว่าเป็นเสือดาวธาตุไม้แห้งเห็นไหม แต่เป็นคนรักษาคำพูดรักเกียรติยศรักชื่อเสียงตัวทำราชการดีจะได้เป็นใหญ่คนเกิดเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดปีขานเนี่ยทำราชการดีจะได้เป็นใหญ่คนคนเกิดปีขานเดือนเดือนแปดเดือนคนเกิดปีขานเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบนะเขาบอกว่าอะไรบ้างเดือนแปดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยคือเสือเหลืองเสือเหลืองเป็นลักษณะธาตุไม้แก่นจันทร์คนเกิดปีขานปีขานแปดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบธาตุไม้แก่นจันทร์ธาตุไม้แก่นจันทร์คือว่าไงเป็นคนเจ้าสำราญชอบเฮฮาเป็นคนเจ้าสำราญชอบเฮฮาสนุกสนาน เพื่อนฝูงมากไปทางไหนไม่อดอยากก็มีเพื่อนมีเพื่อนเยอะจะมีคนช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์พวกเพื่อนๆเนี่ยคนเกิดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบต้องมาเปิดตำราไทยดูนะ เพราะว่าให้นับเดือนเดือนหนึ่งคือเดือน เดือนธันวาเป็นเดือนหนึ่งนะจะไม่นับมกราเดือนหนึ่งเดือนไทยเนี่ยให้นับตรงนี้เลยเดือนธันวาเดือนหนึ่งเดือนมกราในเดือนสองเดือนสองนะเพราะว่าเห็นว่าคนไทยบางทีจะบอกว่าเดือนอ้ายเดือนยี่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ เขาบอกว่าอะไรนะ เอาไปทางไหนเนี่ยไม่อดอยากสบายทำไร่นาเลือกสวนไร่นาเนี่ยดีทำราชการได้บุตร คนเกิดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยนะทำเลือกสวนไร่นาดีและจงดีเลยป่ะดีจงจะได้บุตรดีบุตรจะได้พึ่งพาตอนตอนตอนแก่จะได้พึ่งพาบุตรตอนแก่ คนเกิดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองคนเกิดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเสือปลาเขาเรียกว่าอะไรเสือปลาธาตุไม้จันแดงนะทำราชการดีมีอำนาจมากทำเลือกสวนไร่นาเนี่ยค้าขายเนี่ยดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีร่ำรวยเป็นเศรษฐี พูดดีมีอำนาจมีผู้คนยำเกรง เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เนี่ยเสือโคร่งธาตุไม้ธาตุไม้จอมเขาชอบอาสาเจ้านายสติปัญญาดีทำราชการดีก้าวหน้าเป็นที่รักของเจ้านายเป็นที่รักของเจ้านาย อันเนี้ยเราจะทายของเราเราจะมาดูของทายของคนเดือนนะเดือนคนที่เกิดวันอาทิตย์วันเสาร์นะมันจะต้องตรงทั้งวันอาทิตย์วันเสาร์นะแล้วก็ต้องตรงเดือนด้วยนะเดือนห้าเดือนสิบเอ็ดเดือนห้าเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันจะต้องเป็นเดือนไทยนะต้องไปเปิดปฏิทินดูเรามีปฏิทินนะเรา ลองไปซื้อปฏิทินเอ่อ หรือว่าถามเราได้เราจะบอกหรือว่าศึกษาหาไปมีปฏิทินนะนะมีขายปฏิทินร้อยปีอ่ะเปิดดูเปิดดูเขาจะมีเขาจะมีบอกว่าเดือนไทยมันจะมีบอกของเดือนไทยตั้งแต่ร้อยปีร้อยหกสิบปีอะไรเงี้ยดูย้อนหลังไปจะเปิดเลยว่าเราเกิดวันที่เราก็ดูอย่างนี้เดี๋ยวเราเกิดวันที่เท่าไรเอาตรงนั้นมาดูนะ ว่าเดือนนี้มันตรงกับข้างขึ้นข้างแรมมันจะมีมันจะมีแบ่งแยกเดือนนะของเดือนไทยนะมันจะไม่เหมือนเดือนสากลที่ปฏิทินทั่วๆไปไม่ใช่นะ คนเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์เดือนห้าเดือนสิบเอ็ดเนี่ยเขาบอกว่าผีเสื้อยักษ์ขี่เสือนะใจคอโหดเหี้ยมนะโกรธง่ายหายเร็วคือพูดจาเนี่ยเชื่อถือได้ชอบสาบานถ้าได้รับการศึกษาเนี่ยจะได้เป็นใหญ่มีอำนาจนะส่วนคนเกิดวันจันทร์เดือนหกเดือนสิบสองเนี่ยนะเขาบอกว่ามนุษย์บริวารห้อมล้อม ทำราชการก้าวหน้าเร็วทำราชการก้าวหน้าเร็วญาติมิตรอุปถัมภ์ค้ำชูนะไปทางไหนก็จะมีคนแบบ คอยช่วยเหลือนะเป็นมีบุญวาสนาเป็นคนที่มีบุญวาสนามากพูดดีมีเหตุมีผลมีมีเสน่ห์ในเพศตรงข้ามนะ ค้าขายร่ำรวยอันนี้ของ ของคนที่เกิดมันจะต้องตรงทั้งวันจันทร์แล้วก็ตรงทั้งวันจันทร์เดือนหกเดือนสิบสองปฏิทินไทยนะก็บอกว่ามนุษย์บริวารห้อมล้อมเป็นคนที่ทำราชการดีจะได้ก้าวหน้าเร็วมีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ญาติมิตรอุปถัมภ์นะแล้วก็ มีบุญวาสนาดีนะพูดจามีเหตุมีผลมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ค้าขายร่ำรวยนะ จะต้องตรงตามนี้เลยนะ แล้วก็คนที่เกิดวันอังคารเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าผีเสื้อผู้หญิงขี่นาคราช ตรงเนี้ยผู้หญิงอะผีเสื้อผู้หญิงเนี่ยเราก็จะคงอันนี้เขาแปลความหมายผู้หญิงอะไรป่ะขี้บุ่นขี้บ่นจู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้นะเขาบอกว่าคนเนี้ย คนที่เกิดวันอังคารเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งเป็นผู้หญิงขี่นาคราชขี้บ่นจู้จี้จุกจิกไม่มีเหตุผล แล้วก็ถ้าเป็นชายจะขี้เป็นอังคารเนี่ยเจ้าอารมณ์หึงหวง นะถ้าเป็นผู้ชายนะผู้ชายที่เกิดวันอังคารเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งเนี่ยเจ้าอารมณ์หึงหวงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะเขาบอกว่าเป็นคน มีคนรักใคร่พึงพอใจมากนะชอบสนุกสนานชอบสนใจเรื่องชาวบ้านมากกว่าเรื่องตัวเองอันนี้ตำราว่านะเราไม่ได้ว่านะ แล้วก็คนที่เกิดวันพุธเกิดวันพุธเดือนแปดเดือนสองเดือนแปดเดือนสองเขาบอกว่านอนในเรือนนอนในเรือนหลวงดีเขาบอกว่ามีความสุขกายสบายใจก็บอกว่ามีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูญาติมิตร ญาติมิตร เพื่อนฝูงเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะแล้วก็ จะค้าขายร่ำรวย ทำเลือกสวนไร่นาดีของคนเกิดพฤหัสวันพฤหัสเดือนเก้าเดือนสามเขาบอกว่า ตกผู้หญิงอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเป็นคนที่เคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ดีนะพูดพูดน้อยเป็นคนพูดน้อยมีเหตุมีผลนะรักรักสงบขยันทำงานตนีถี่เหนียวบริวารมากส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ เดือนสิบเดือนสี่พญาขี่นาคราชอันนี้ก็รู้แล้วฟังดูแล้วก็รู้แล้วพญาขี่นาคราชน่าจะดูดีแหละก็ได้มีอำนาจวาสนานะมีคนนับหน้าถือตา มักหลงอำนาจ นะขาดความเชื่อมั่นในตัวเองหูเบา ชอบการเอาใจประจบประจบให้คนมาคือชอบการที่ให้คนมาเอาใจประจบสอพอ หาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองและครอบครัวอยู่เสมอนี่นะอันนี้ของคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เดือนสิบเดือนสี่แต่ถ้าคนเราที่เกิดมันเราเราเกิดวันศุกร์แต่เราเดือนเราไม่ตรงตรงเนี้ยมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่เป็นไรนะอันนี้สำหรับคนที่เขาเจาะจงมาว่าคนที่เกิดวันศุกร์เดือนสิบเดือนสี่ของคนที่เกิดแต่ละเดือนแล้วตรงนี้มันตรงเนี่ยนะมันตรงที่เราที่เราพูดไปของเดือนเนี่ยถ้าเราไม่ตรงตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคนส่วนใหญ่บางทีก็จะไม่ได้ตรงตรงนี้หรอกเราก็จะดูวันดูเดือนของแต่ละเดือนไปของคนเกิดเดือน เดือนเจ็ดเดือนแปดของแต่ละเดือนเดือนของสิบสองเดือนก็จะทายของคนที่เกิดแต่ละเดือนนะเดือนสิบสองเดือนก็จะทายอีกอย่างหนึ่งนะของคนเกิดแต่ละวันก็จะทายอีกอย่างหนึ่งแต่อย่างของคนที่เกิดทั้งแบบมันจะมีทั้งแบบดู วันตรงอย่างเงี้ยตรงวันแบบนี้นะตรงเดือนแบบนี้นะ จะเป็นลักษณะของอีกอย่างหนึ่งอะนะถ้างั้นก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วถ้างั้นก็ ถ้างั้นก็เอาแค่นี้แหละมีอะไรนะมีอะไรก็ ก็ ลงมาใต้คลิปได้นะถามเรานะมีอะไรสงสัยถามใต้คลิปได้นะคะเพราะว่ายังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์รักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะรักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะจะได้มีเอาอะไรดีๆมาเล่าต่อจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำต่อไปเพราะว่าเออนะถ้าเราทำอะไรแล้วไม่มีคนดูไม่มีคนมากด sub เลยอะเราทำไปก็เหมือนเล่นลิเกไม่มีใครดูแล้วเราจะทำแล้วเราจะเราไปเล่นยังไงมันก็ไม่มีกำลังใจที่จะดูถูกปะนะตรงนี้นะเราเนี่ยถ้ามีอะไรสงสัยแล้วก็เดือนอย่าลืมนะที่เราพูดตรงแต่ละเดือนเนี่ย เราย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นเดือนไทยไม่ใช่เดือนสากลที่ตามปฏิทินหลวงทั่วๆไปไม่ใช่นะมันเป็นประเดือนไทยก็คือเดือนไทยให้นับเดือนหนึ่งเดือนธันวาเป็นเดือนหนึ่งจำไว้เลยนะธันวาเดือนหนึ่งเสมอเดือนไทยนะแล้วเราก็จะมาดูในแต่ละเดือนเนี่ยข้างขึ้นข้างแรมเขาจะดูข้างขึ้นข้างแรมข้างขึ้นก็จะเปลี่ยนเดือนจะเปลี่ยนภายในเดือนมกราธันวาอย่างเงี้ยมันจะมีสองเดือนนะเดือนหนึ่งเดือนสองพอพอเริ่มข้างขึ้นปุ๊บของไทยเนี่ยเราจะเปลี่ยนของไทยเราโบราณเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่อย่างเนี่ยคนที่ดูดวงเออโหนโหนสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะดูดวงได้เนี่ยต้องอยู่ในรั้วในวังเท่านั้นนะเพราะว่าคนที่ คือเขาจะมีโหนในวังอ่ะเขาจะเรียกโหนในวังอ่ะเวลาพระมหากษัตริย์มีอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกโหนเขาดูฝันนะหรือว่าดูเทคดวงดูดวงตรวจดวงอะไรเนี่ยดวงชะตาคนทั่วๆไปเนี่ยไม่มีโอกาสได้ดูหรอกเฉพาะคนที่อยู่ในรั้วในวังนะเขาจะมีโหนสำหรับโหนเนี่ยมามานั่นน่ะก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจมีอะไรติชมได้นะคะเราน้อมรับค่ะเราก็จะเอามาปรับปรุง เอาตรงนี้มาปรับปรุงนะอย่าเพิ่งด่ากันเลยนะเพราะว่ามือใหม่ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์